เอาไว้เนาะน้องพลอยเป็นคนมอบ
ก็เป็นจำนวน 2,000 บาทเนาะ
โดย
โดย ก็ได้มอบถึงมือน้องลำทอน
ถึงมือน้องลำทอนแล้วเนาะ
แต่ยังบ่มีเท่าเบิดเท่านี้เนาะ
ก็ยังมีอีกเนาะน้องพลอยเนาะ
ยังมีอีกเนาะก็มีข้าวต้มขนมซื้อมาให้น้องเพิ่นนำเนาะ
โดยก็มอบให้น้องเพิ่นเลยข้าวต้มขนมเนาะ
โดย
ซื้อขนมซื้อนมเนยเลยให้น้องเพิ่นได้
ขนม
รับประทาน
แต่
ก็สิให้น้องเพิ่นแกะเบิ่งเลยเนาะ
ว่ามีหยังแน่เนาะ
มันแก้มันก็ได้
สบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นทางไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube สาวาสนา Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้มาเดินทางมาบ้านโคกใหญ่มาหาน้องลำทอนเนาะเพื่อนพี่น้องก็มาเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศเนาะก็ได้มาพร้อมทีมงาน3คนคือเก่ามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเลย น้องพอ Channel พอน้องโคหน้าบ้านเฮาสาวาสนา Channel พ่อแม่พี่น้องเลยก็ได้มา หาเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศเนาะก็ได้ โอนเงินมาให้น้องลำทอนก็ซื้อข้าวต้มขนมนมเนยมานำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไป ทักทายสบายดีน้องเพิ่นน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องว่าน้องเพิ่นอยู่เพื่อนหรือไปโรงเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปทักทายเลย สบายดี
สบาย
สบายดีแม่ตู้กับน้องลำพรเนาะน้องลำทอนบ่
ลำทอน
โดย
เรียบร้อยแล้วเนาะ
มาฮอดแล้วเนาะน้องลำทอนกะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ล่ะมื้อนี้
บ่ได้ไปเพิ่นพัก
เป็นพักเนาะวันยังด่ากันคือพักนะ
วันจันทร์เพิ่นพักมื้อวันคานเพิ่นดง
วันคานลงเนาะมื้ออื่นโรงเรียนเนาะ
ก็มื้อนี้ก็เฮามาก็คือมื้อนี้เพิ่นพักก็พอดีได้เจอน้องเพิ่นเลยเนาะ
โดย
มันคือมื้อนี้บ่พักมาก็คือสิเจออยู่โรงเรียนพุ่นละเนาะ
โดย
เจอโรงเรียนไปแล้ว
แม่
มื้อนี้ก็น้องอยู่เพื่อน
อยู่เฮือนก็ไม่ตู้บ่ล่ะ
โดย
น้องลำพรอยู่เฮือนก็ไม่ตู้
แม่ไปใช้ได้ไปนะ
ไปนะ
เป็นนอนหน้าบ่แม่น่ะลูก
โดย
ยามแดงก็นอนนาคือเก่าเนาะ
เป็นน้องลำทอนนอนก็ไม่ตู้ตลอดเนาะ
มื้อวันแต่แรกมันชุกไปนอนนะแม่
โดย
โดย
ก็คือน้องเพิ่นมาก็เข้าเรียนเนาะ
เจ้า
เลย
เพราะว่ามันสิได้เข้าเรียนง่ายเนาะ
มันก็ใกล้เนาะ
แม่
ใช่
ไว้นอนหน้าก็ไกลเนาะอ้าวทอนเนาะ
น้องลำทอนกินข้าวย่างมานี่
กับปิ้งไก่
กินข้าวกับปิ้งไก่
ก็ปิ้งไก่แซ่บเนาะ
ไม่ตู้บ่เห็นให้กินนะ
ชื่อเอา
อ๋อซื้อเอาเนาะ
มีแต่ซื้อเนาะไม่ตู้เพิ่นกะบ่ได้เฮ็ดเอง
เอง
ชื่อบ่ได้เฮ็ดเองชื่อเอา
ชื่อเอาชื่อ5,000
อ๋อ
ปิ้งไก่พันบ่ไม่ตู้
8,000
โดย
อ๋อ
เป็นได้หล่าเรียนกับอันอยู่บ่เก่งอยู่บ่เรียนน่ะ
บ่เก่งปานใด
บ่เก่งปานใด
เก่งปานใด
กำลังเรียนเนาะ อยู่ ป.ใดแล้วก็
ป.3
อยู่ ป.3 เนาะ เรียนแต่ละเทื่อก็ได้เลขหยังเด้ หมากหยังเด้ ที่ 1 ที่ 2 บ่ ได้อยู่บ่หมาก 10 กะ
ได้
ได้
โอ้ ก็ถือว่าเก่งนะ ได้หมาก 10 เนาะ หมาก 8 หมาก 9 โอเคแล้ว
หนังสือบ่ โอ้ ถ้าเลขก็จังได้ 10 เนาะ เลข
เก่งเลขหรือเก่งอันตัวหนังสือ เก่งภาษา
เลข
เก่งเลขบ่
โอ้
น้องเพิ่นก็เรียนเลขเก่งเนาะ
เลขหารก็เป็นบ่ เลขหารน้องลำทอน
บ่เป็นปานใด เป็นแต่เลขบวกกับเลขลบ
โอ้ บวกกับลบ
ก็ค่อยๆเฮียนไปเนาะ เพิ่นก็ยังกำลัง ป.3 หนึ่งเนาะ
คูณก็ได้เฮียนนะบ่น้องลำทอน คูณ โอ้ เฮียนแล้ว คูณก็ได้เฮียนแล้ว
เรียนอยู่บ้านเฮาอย่างนี้นั่นล่ะ
โดย
ป.3 เด้
ป.4 ป.5 อีกบ่โดนก็ได้ไปเฮียน
บ้านพีน
ใหม่
ปี 2 ปีเนาะ
ได้ไปเฮียนบ้านพีนเนาะ
ไปมัธยม
ไป <laughs> เป็น ม.เนาะ บัดนี้เนาะ ก็ ม.1 เนาะ
แม่น อันนี้ประถมอยู่เนาะ
แม่น
โดย น้องเทืองก็เฮียนเก่งๆ จะได้เป็นนั่น จะได้เป็นคุณหมอเนาะ เพิ่นอยากเป็นคุณหมอเพิ่นว่าเนาะ
ทางทีมงานเราก็ยังจำได้อยู่เนาะ
ยังจำได้เนาะว่าน้องลำทอนตั้งใจอยากเฮียนเป็นคุณหมอ
แม่น
ได้ก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่น
โดย
โดย
ให้ได้เป็นหมอเนาะ น้องลำทอน
เป็นหมอ
โดย เป็นได้ล่ะ ได้ลมอยู่บ่กับพ่อฮักอยู่ต่างประเทศนะ
คู่มื้อ
ลมคู่มื้อ
คู่มื้อเนาะ
ลมเห็นหน้าบ่ลูก
เห็น
เห็นหน้าขึ้น
เพิ่นอยู่ประเทศหยังน้องลำทอน
บ่จัก
บ่จัก
อ๋อ เพิ่นบอกแต่ว่าอยู่ต่างประเทศบ่
โอ้ บอกให้ต่างประเทศซื่อ
เลย
บ่ฮู้ว่าอยู่ประเทศใดเนาะ
บ่ฮู้ว่าอยู่ประเทศใด
เพิ่นก็ยังน้อย เพิ่นก็ยังบ่ได้สอบถามหยังได้เนาะ
เจ้า
แม่น แต่ก็คุยกันคู่มื้อเนาะ
โดย
คู่มื้อ เพิ่นโทร คุยตามภาษาเด็กน้อยนะ
แม่น
เพิ่นโทรมาตอนแลงบ่ล่ะ
ตอนเว็น บางเทื่อเลิกเรียนเพิ่นก็โทรมา
เทื่อก็ตอนแลง
โดย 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 ส่วนใหญ่สิเป็นตอนแลงเนาะ
โทรมาถามนั่นนี่ กินข้าวกับหยังซั่นซี้แหละเนาะ
เวลาเพิ่นโทรมาก็ดีใจบ่ลูก บ่ น้องลำทอนดีใจบ่
มันก็ดีใจอยู่เนาะ
ดีเด้เนาะ
เพิ่นยิ้มอยู่
ยิ้มไปเปื่อยเด้ เวลาพ่อเลี้ยงโทรมา
โทรมา
คันน้องน้ำทอนฮู้เรื่องนี้ก็คือสิดีใจกว่าเก่าอีกเนาะ
แม่น
เลย
โดยมื้อนี้ก็ทางพ่อฮักเพิ่นจากทางต่างประเทศเนาะ
โดย
โดย
ก็ได้โอนเงินมาทางที่ช่องทีมงานเฮาเนาะ
โดย
ได้มาเป็นทางสะพานบุญให้มื้อนี้เนาะ ก็เป็นจำนวน 2,000 บาท
เงินบาท 2,000 บาทเนาะ จำนวนเงินเนาะ ให้น้องลำทอนได้ศึกษาอันไว้ฮ่ำเฮียนเนาะ ไว้เป็นทุนการศึกษา
เรียนอีกต่อไปเนาะ
โดย
น้องลำทอน
ให้น้องลำทอนให้น้องพลอยมอบเนาะ
น้องพลอยให้พี่น้องเลยเนาะ
ก็เป็นจำนวน2,000 บาทเนาะ
โดย
โดยก็ได้มอบถึงมือน้องลำทอน
ถึงมือน้องลำทอนแล้วเนาะ
แต่ยังบ่มีเท่าเบิดเท่านี้เนาะ
ก็ยังมีอีกเนาะน้องพลอยเนาะ
ยังมีอีกเนาะก็มีข้าวต้มขนมซื้อมาให้น้องเพิ่นนำเนาะ
โดยก็มอบให้น้องเพิ่นเด้อกระต้มขนมเนาะ
โดย
ซื้อขนมซื้อนมเนยเลยให้น้องเพิ่นได้
ขนม
รับประทาน
แต่
ก็สิให้น้องเพิ่นแกะเบิ่งเลยเนาะ
ว่ามีอย่างแน่เนาะ
มันแก้มันก็ได้ มีอย่างนั้นเนาะน้องลำทอนโอ้มีแต่ของมักทางนั้น
ของมัก
กินอยู่บ่ล่ะนมแล้วตัวซอยก็มักกินอยู่บ่
ก็มี
ก็มีข้าวต้มขนมเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ
มีโดเนาะ
โอ้ยมีดีโดพร้อม มีนมน้ำอีก2 แพ็คนมรัตซอยเนาะน้องอำทรขึ้นก็ได้
มีขนมมีนมนำคุณนะกินนี่
ดีใจบ่ล่ะ
ดีใจ
ดีใจ
ขอบใจกันไหมดีใจก็ขอบใจกันได้ล่ะ
ขอบใจเด้อ
โดย
ขอบใจพ่อ
ขอบคุณขอบคุณพ่อทูมือ
ขอบคุณพ่อน้ำลูก
ขอบคุณนะพ่อ
ขอบคุณแม่
มาโลแล้ว
น้องคือสิบ่อยากว่าได้คือสิเกินๆเนาะก็ขอบใจเด้อพ่อแบบนี้
เลยน้องก็ใจนะว่า
ขอบใจเนาะ
ก็ขอบคุณขอบคุณคือบ้านเฮานี่แหละ
โดย
นะ
เพิ่นก็เว้าเพิ่นก็เข้าใจเนาะ
โดยแต่ว่าเป็นยังเนาะข้างนอกเพิ่นก็ยังคืนๆอยู่
พ่อเพิ่นคือสิเข้าใจเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ใจกับเว้าบ่เป็นใช่ไหม
เป็นอยู่ห่างอาย
สิอายบ่ว่าไปเนาะ
เขา
เออพอมักนี่ล่ะแบบขอบคุณขอบคุณ
เลย
ขอบคุณจ้า
ตอนพ่อเพิ่นเห็นคลิปก็โทรมาก็ขอบคุณทีหลังก็ได้เนาะ
โดย
เลย
เพราะว่าคุยกันทุกวันเนาะ
แม่
เลย
วัน
ขอบคุณ
นี่โทรมาบ่มัน
ยังบ่โทรเนาะเดี๋ยวขึ้นตอนแรกก็โทรได้สักหน่อยนี่
โดย
เห็นคลิปนี่ก็โทรได้นี่
ต่างประเทศตอนนี้ก็คือสิค่ำเนาะ
โดย
โดย
อันนี้ก็คือสิเริ่มค่ำบ้านเฮาก็
เพิ่นยังนอนอยู่เนาะ
แม่น
คนละเวลากันน้องลำทอนให้มีตู้เก็บไว้บ่เงินนะ
โดย
มาจากได้ก็ขอน้ำมีตู้บ่
ขอเงินไปโรงเรียนเนาะแต่ละวัน
เลย
ปลาขนม3แพ็คนมสอง
นมอีกเนาะนี่โดอีกน้องลำทอนก็แช่ตู้เย็นไปกินเด้อน้องลำทอน
โดย
พอดีอากาศร้อนๆเนาะ
มื้ออื่นก็ได้ไปโรงเรียนมื้ออื่นกันเนาะคือบ่เห็นหมู่มาเด่นน้ำมันนี่ล่ะ
เอาหาเมื่อกินนี่
เมื่อกี้เรียนเมื่อ
ก็เด่นเมื่อเนาะ
เพิ่นคือสิเห็นทางทีมงานเฮามาแล้วคือสิอายเนาะ
ยันได้ออกคลิปตี้เนาะยันได้ออกอันนั่นตี้เนาะ
เอ้ยเราคอยหาหมู่ให้คนน่ะ
หัวเห็นมาหลุดแรงรถหมอนะ
ยันกล้องเนาะ
เพิ่นยันกล้องที่คือกล้องนึงเข้ากล้องนะแล้วล่ะ
ตอนเว้นนี่เฮ็ดอย่างนี้ แม่ตู้เฮ็ดอย่างนี้ให้กินอีกนี่เนาะ
คือมีปองปลา
โอ้ ปองปลา
ปองปลาเนาะ
น้องลำทอนก็มักกินอยู่บ่ลูกปองปลา
บ่มัก
บ่มักปานใดเนาะ ก็จำเป็นเนาะ จำเป็นต้องกิน บ่มีแนวกินกับข้าว
น้องทอน น้องลำทอนมักหยัง จะมักแนวกินเลย แนวกินเป็นพิเศษ
มักหยังบอกไหม
มักอั่ว
โอ้
มักกินอั่วเนาะ น้องลำทอนกันเนาะ
อั่ว มักอั่วเป็นข้อๆ นะ สั้นๆ นะบ่
<laughs> มักกินแบบนั้น
มักกินแนวนั้นเนาะ
แต่น้อยมันก็มักเนาะ ใหญ่ขึ้นมายังมักคือเก่า อั่วน่ะ อั่วย่างดิ
บ่ย่าง
โดย โดย
อยู่เฮือนแต่ก็แม่ตู้สองคนนี่บ่ล่ะ
กับพ่อตู้
พ่อตู้ก็อยู่ในเฮือนนี่แหละ
ลาวสานติบข้าวอยู่
แล้วสานติบข้าวนะ แล้วสานขายบ่ล่ะ
ขาย มีคนซื้อก็ขาย
มีคนซื้อก็เอาไว้ใช้เนาะ
ใช้นำขายนำเนาะ
โดย ตู้ก็เราก็บ่ได้อยู่ซื่อๆ แล้วก็สานหันสานนี่ไปเนาะ
เจ้า
คนเฒ่าเพิ่นพอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
แม่น
ใส่ชีวิต
โดย จังได้ทางทีมงานเฮา
ก็
โอ้ ลมน้องเพิ่นก็มาโดนนานเติบเลยเนาะล่ะเนาะ
โดย
ให้น้องเพิ่นได้
บ่รบกวนน้องเพิ่นได้เนาะ
ได้เล่นนำเพื่อนฝูงเพิ่นเนาะ
แม่น คือสิหาเล่นยังเล่นอยู่เนาะ
บ่รบกวน โดย ทั้งน้องน้ำทอนแล้วก็ทั้งยายเพิ่นแหละเนาะ
โดย
ยายเพิ่นก็สิได้พักผ่อน
<laughs> ก็สิได้ร่ำลาก่อนเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีล่ะ สบายดี สบายดีแม่ตู้
โดย
สบายดี
ก็ได้มอบให้น้องขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ได้ฮอดมือน้องขึ้นแล้ว ก็ได้มอบขนมนมเนยเงิน 2,000 บาทให้น้องขึ้นเนาะ พ่อฮักขึ้นอยู่ประเทศต่างประเทศเอามาให้เนาะ พ่อแม่น้องเนาะ โอนมาให้ลูกขึ้นเป็นทุนการศึกษาฮ่ำเฮียนของน้องขึ้นเนาะ ความฝันน้องก็อยากเป็นคุณหมอ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอให้น้องเพิ่นฮ่ำเฮียนได้เป็นคุณหมอสมใจขึ้นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ให้น้องขึ้นได้ฮ่ำเฮียน มีกำลังใจฮ่ำเฮียนเนาะ สาววาดก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีต่างประเทศก็ที่ไว้เนื้อเชื่อใจทีมงานของพวกเราเนาะ ก็จะได้ให้พวกทีมงานสาววาดมาเป็นสะพานบุญในวันนี้ ก็ไว้เนื้อเชื่อใจทีมงานของพวกเราเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่อุปถัมภ์ค้ำชูเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณที่ได้มาเป็นสะพานบุญในมื้อนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ก็ขอบใจหลายๆ เนาะ ก็สิได้ขอบคุณขอบคุณ FC สาววาสนาพร้อมเนาะ ก็ได้ให้อยู่ดีมีแฮง ให้มีแต่สุขภาพเข้มแข็ง เฮ็ดการงานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองราบรื่นเนาะ ส่วนวันนี้สาววาดก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อน ถ้าสาววาดว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สาววาดก็สิได้ร่ำลาเมือเดินทางเมือบ้านกันเนาะ สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี